ไม่ได้เขียนไว้
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัส
ครับ
ะ
ดีพ่อไสวนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีทั้ง FC ทั้ง ช่องนิวด้วยเนาะ
ครับพ่อ วันนี้ก็
งวดที่แล้วผิด
ครับ ครับผม
งวดนี้เราก็มาแก้ไข
แก้ตัวใหม่นะพ่อเนาะ
แก้ทั้งแก้ไขแก้ตัว
ธรรมดาแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะพ่อเนาะแต่ว่าของพ่อเนี่ยหลุดไม่ใช่ว่าหลุดไม่เข้าเลยนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ครับ อ่า อ่า ครับ
คนที่
ซีซีกับเขาเนาะ
อ่า
ครับคนที่ได้โชคได้ลาภกับพ่อเนี่ยก็มีเยอะนะครับผมเนาะ
ค่ะ
ครับ
คนที่ผิดหวังกับพ่อก็มีอยู่นิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม
ก็ อย่าเพิ่งเสียใจ
ครับพ่อ
อย่าเพิ่งเสียใจเพราะเรา ยังมีงวดนี้อยู่
ค่ะ
หวัง
งวดนี้เอาคืนไหมพ่อ
เอาคืนเลยฮะ
เอาคืน
แต่ไม่ได้บอกว่าให้ถล่มเจ้ามือหรอก <laughs>
<laughs> เอาคืนนะครับผม เดี๋ยวอย่าไปถล่มนะท่านผู้ชมเนาะ
อย่าไปถล่มเลยเดี๋ยวเจ้ามือไม่มีขาย
เดี๋ยวจะได้กินมาม่าปลากระป๋องอีกเนาะเราก็ไม่รู้นะครับผมเนาะ
ครับผม
มาเอาชุดเต็มเนาะค่ะเนาะ
ชุด
ครับ
วันนี้นะคะพ่อ
เต็ม
ครับ
วันนี้ปล่อยชุดเต็มเลยไหมพ่อเนาะ
ก็คงจะอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
แบบนี้เนี่ยเอาชุดเต็มไปเลยเพราะมันวันนี้25แล้วเนาะ
25 แล้ว
ค่ะ
25ตามสัญญาแล้ว
ครับผม
อันนี้ ก็ จะมีโค้งหรือไม่โค้งก็แล้วแต่นิวแหละคันนี้
ครับครับ
แล้วแต่นิวจะพิจารณาว่าจะมีโค้งไหมแต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมั่นละ
ครับ
คือปล่อยก็คือปล่อยละ
ค่ะ
อยู่แล้วใช่ไหมพ่อ
อยู่ก็ปล่อยแล้วปล่อยตัดเชือกแล้ว
ครับ ครับพ่อ แต่ว่าถ้า FC เรียกร้องกันมายังไงก็ต้องได้มานะครับพ่อเนาะ
ครับผมก็อันนั้นก็ แล้วแต่ FC แล้วก็ ทางช่อง
ครับผม
ด้วยว่าพร้อมไหมเพราะว่างานเยอะ
ครับ
ไปโน่นไปนี่สารพัด งานวิ่งจนน้ำมันหมดถังอ่ะ
ครับ ครับ
<laughs> ก็เพื่อใครก็เพื่อ FC หลายๆท่านเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ที่ติดตาม
ครับ
ครับ อันนี้ มันก็ มีอีกนิดหนึ่งเนาะ
ครับพ่อ
ค่ะ
ก็ทุกครั้งพ่อก็จะเคยพูดอย่างนี้ว่าคือทุกอย่างอ่ะ มันมีเข้ามีหลุด
ใช่ครับพ่อ
นะครับเนาะ
ครับ
ก็อย่าไปหวังอะไรมากอย่าไปทุ่มเทจน ไม่มีต่อทุนข้างหน้า
ครับ
อันนี้ก็
ไม่มีเงินให้หลานไปโรงเรียน
ออกตัวไว้ก่อนนะครับเพราะว่า มันไม่ได้ครอบสุ่มไว้เนาะ
ครับ
ธรรมดาอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ก็คือสัญจรด้วย
สัญจรด้วยนะพ่อเนาะ
นี่นะก็คือ ตรงนี้สำคั
สำคัญยังไงพ่อ
ญคือเจ้าที่ไง เจ้าที่แต่ละที่เนี่ย
อ๋อ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกองฉลากที่ออกกองฉลากเนี่ยเขา ไม่มีอะไรไปกวนได้
อ๋อครับ
อ้าวอันนี้เป็นความเชื่อแต่พ่อนะ
ความเชื่อของพ่อเนาะครับผม
เป็นความเชื่อ
เพราะว่าพ่อเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเคยทำเลขซองอาจจะมีความเชื่อแบบนี้นะพ่อเนาะ
ครับ ใช่ แล้วกองฉลากเนี่ยมีตาครุฑ จะไม่มีอะไรไปกวนได้
อ๋อ
แต่ที่ไปสัญจรเนี่ย
ครับ
ไม่มีตราครุฑ
ไม่มีตาคุดใช่ไหมพ่อ
ไม่มีหรอกสังเกตดูได้ไม่มีตราครุฑบังคับเลย
อืม ครับ ครับ
แม้แต่ธนาคารเนี่ยนะบางแห่งก็จะมีตราครุฑใช่ไหม
ครับ
อยู่ข้างหน้าเลย
ครับ
นั่นแหละแล้วกองสลากก็มีตราครุฑ
อืม
ตัวเนี้ยก็คือเป็นมหาอำนาจไง
ครับพ่อ
แต่พวกเราเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยไปบูชาท่านไม่ได้
ครับ
เพราะของที่สูงสักมากเลย
ครับเป็นเทพเนาะ
ขั้นเทพ
เทพ
เพราะฉะนั้นถึง มีแค่ธนบัตรอยู่ในบ้านก็โอเคละ
ครับพ่อ
มีตาครุฑแล้ว
ครับ ส่วนใหญ่จะเห็นอยู่กับตัว
ครับนั่นคือ
อยู่หน้ารถเลย
ของสูงของสูง
<laughs> ครับของสูงนะครับท่านผู้ชม
ครับผม อันนี้เป็นความเชื่อของผมนะ
เจ้าที่เจ้าทางนี่คือผีใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ใช่
อืมครับ
ที่ทางเนี่ย
อ๋อนี่เป็นความเชื่อนะพ่อเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอันนี้ก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
แต่ถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ทำไมพ่อก็คือว่าเจ้าที่นี่จะล็อกใช่ไหมพ่อเป็นไปได้ไหมครับ
ใช่เป็นไปได้แล้วก็เข้าไปกว้นอะไรเงี้ยไปทำอะไรก็ได้เงี้ยฮะ
โอ เข้าไปกวนไม่ให้เลขมันออกอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้ว อันนี้ก็พูดได้อีกเหมือนกันว่า คือสมมุติว่า ไสยศาสตร์มันยังมีนะ
อ๋อครับครับพ่อทุกวันนี้
ไสยศาสตร์มันยังมีจริงอยู่นะ
ครับ
อย่าคิดว่างมงายนะทำไอ้ไสยศาสตร์เนี่ย บางคนยังปล่อยของปล่อยอะไรกันได้เลยนะ
อ๋อ
ทุกวันเนี้ย
ครับครับ
แต่มันน้อยคนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือว่าอ้างอิงมาจากเรื่องจริงมีอยู่จริงในประเทศไทยในโลกนะครับผม
จริงครับจริงครับผมก็
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ อืม
แต่พ่อเองพ่อก็เชื่ออยู่ ในบางอย่างที่น่าเชื่อ
ครับ ครับ
บางอย่างไม่น่าเชื่อเราก็มาจับต้องไม่ได้เนาะก็มองไม่เห็นด้วย
ครับ
ครับผม
ทีนี้นะพ่อเนาะหลังจากที่
ครับ
ลงคลิปไปรอบก่อนก็ถือว่าท่านผู้ชมยังให้กำลังใจดีอยู่นะพ่อ
ยังมีมาอีกโอ้
ครับก็ข้อคอมเมนต์มาบอกว่า
ครับให้สู้
สู้ๆนะครับผมบอกว่าให้กำลังใจคุณพ่อนี่เยอะนะครับแล้วก็อย่าไปสนพวกที่ปากไม่ดี
ครับ ครับ ใช่
คนที่โทรมาด่าคุณพ่อ FC ก็คอมเมนต์นะไม่ใช่ว่าแค่แอดมินพูดนะครับผมเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็ FC ก็คอมเมนต์มาบอกว่าอย่าไปสนใจเงี้ยครับพ่อเนาะ FC ก็ยังจะติดตามแนวทางของคุณพ่ออยู่
ครับครับ มีเยอะ มีหลายท่านอยู่บอกอย่าไปซีเรียสเรื่องคำพูดของคนที่
นะครับ
ไม่ เอาแต่ได้อะไรเนี่ยอันนี้ก็พูดตรงๆไปเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าผมก็ไม่ไป ไม่ไปเคืองไม่ไปอะไรละ
ครับ
เพราะเราถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะ ทำดีแล้ว
ครับพ่อ ถ้ารู้ว่าออกตัวไหนก็บอกให้ถูกทั้งประเทศเลยนะพ่อเนาะ
โอ้ยตัวเดียวโป๊ะเลยแล้ว
ถูกกันทั้งประเทศเลยแหละ
ครับแล้ว
<laughs> ครับผม
ครับ
ทีนี้มาวันนี้ชุดเต็มชุด3ตัวใช่ไหมพ่อ
ครับผมสามตัวเลย
ชุด 3ตัว
ครับ
แล้วท่านผู้ชมแล้วก็ FC เนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะเลขดับใช่ไหมพ่อ
เลขดับก็อยากเห็นชัดๆนิดนึงเข้าไปอย่างนี้แต่ก็ เลขดับก็คือมันดับเป็นคู่นะ ดับเป็นคู่ดับล่างดับบนใช่ไหมฮะแต่ก็ไม่ใช่
ครับผม
100% นะครับเนาะก็ธรรมดาบางครั้งอาจจะ
ครับ
100อาจจะหลุดไปสัก3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ยังโอเค
อืมครับ
แต่ผมตั้งแต่ทำมาไม่เคยหลุดเลยนะเลข คู่ดับเนี่ย
ดับอยู่ใช่ไหมพ่อ
หยุดอยู่หมดเลย
อืมครับครับ
ก็ถึงว่า มันยังหาไม่ได้อีก ให้มันได้ถึง 99 ตัวที่จริงดีเลย
อ๋อครับครับ
นี่มันหาไม่ได้มันซ้ำกันหมดพวกเลข มันซ้ำกัน
ครับ
พอนับแล้วก็เหลืออยู่ไม่กี่ตัว
ครับ
30-40 ตัวประมาณนี้แหละครับ
ครับพ่อ ทีนี้ขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับ
ครับ
สัญจรนี่ส่งผลกระทบต่อสูตรคำนวณของคุณพ่อหรือเปล่าครับ
อ๋อ
เกี่ยวกันพ่อ
ถ้าส่งผลไหมเพราะว่าไม่น่าส่งผล
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่น่าส่งผล
ครับ
เพราะว่าสูตรคำนวณก็คือสูตรคำนวณเนาะ
ครับ
แต่ว่า ถ้าสมมุติว่ามันดัง มันหลายอาจารย์ มาเหมือนกันอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
บางทีเขาอาจจะมีวิธีก็ได้
ผม
เขาลงขันไปก็
เคลื่อนเนาะ
เป็นไปได้นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อ
อืมครับ ครับผมลงขันไปเนาะเราก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะท่านผู้ชม
ครับผม ใช่ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ว่า พอสัญจรทีไรปุ๊บมันก็จะรู้สึกว่าแล้วก็ สังเกตดูง่ายๆ พอ ออกปุ๊บมีการขัดข้องทางเทคนิคอะไรในวงการนี้เรา ก็พยายามดู แต่ก็คงจะเป็นเหตุบังเอิญบ้างใครจะไปคิดมาก
ครับครับครับผม
ครับผมก็บอก FC ทุกท่านบางทีจะไปคิดมากหรอก
ครับ
แต่ก็หลายท่านนะที่ ส่งแชทไลน์มาบอกว่า ออกสัญจรแล้วพ่อหนูไม่มั่นใจอีกแล้ว
นั่นแหละ
ก็คือแบบไม่เป็นไรเราก็
ค่ะ
ครับ
มันเดาทางยากเนาะพ่อเนาะ
มันเดาทางยากไง
ค่ะ
เนี่ยผมสงสัยว่าทำไมเขาถึงกลัวสัญจรกัน
นั่นแหละคือง่ายแต่คดีว่าบังเอิญสถานที่นะครับเนาะ
ครับผม อืม
สถานที่เนี่ย สถานที่ข้างนอกมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ไง
อ๋อครับ
สถานที่ที่สัญจรนะไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่เหมือนที่กองสลาก
ครับ ครับ
ออกเนี่ย มันค่อนข้างที่ จะศักดิ์สิทธิ์นิดนึง
ครับพ่อ
แล้วสื่อก็เยอะ
ครับพ่อ
แล้วกรรมการอะไรก็เยอะ
อืม
ประธานอะไรก็โอเค
ครับ
สอบกันดีๆ แต่ถ้าสัญจรปุ๊บเนี่ยมันก็
อืมครับพ่อ
ลวก
ค่ะวันนี้ก็มาตามมา3ตัวของคุณพ่อนะคะ
ครับ
คุณพ่อคำนวณไว้แล้วใช่ไหมคะพ่อ
ครับผมเรียบร้อยหมดแล้วฮะก็คือ
อ๋อมีตัวไหนบ้างคะพ่อ
นี่ครับมี572เนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็462
ครับ
อันนี้มันอาจจะวันนี้อาจจะเยอะไปหน่อยเนาะ
ครับพ่อ
อ๋อมี602
ครับพ่อ
401นี่เอ้ย104เนี่ยผมกันไว้เฉยๆ
ตัวกันนะพ่อเนาะ
ตัวกันแล้วก็46 47เนี่ยก็คือแบบ มันแต่6อ่ะ ไอ้4มันมาแน่ๆครับผมข้างล่างเนี่ยมันมาแน่ๆแหละ
งวดนี้ใช่ไหมพ่ออืม ครับครับพ่อ
แต่ข้างบนไม่มั่นใจแต่ว่ามันมาแน่ๆถ้า
ครับ อืม
FC จะวิ่งก็คือวิ่ง2บน
ครับ
วิ่งสี่ล่าง นะ
ครับ2บน4ล่างนะพ่อเนาะ
ครับผมสองบนสี่ล่างนั่นแหละ อันนี้ก็ คงไม่เยอะเนาะ
ครับผม
ไม่เยอะเท่าไหร่
ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ยังน่าลงทุนอยู่นะพ่อเพราะว่าก็
ครับผม
FC ก็สามารถจับต้องได้ก็ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม
ครับครับไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วของพ่อเองพ่อก็
เน้น
ถ้าเน้นก็คือเน้น572
572
ครับผม
คุณพ่อเด่นบน2เด่นล่าง4นะพ่อเนาะ
ครับครับครับ572เลย
ครับ
อันนั้นก็ไปกลับกันเอาเองบ้างคูณกันเองหน่อย
ครับลองดูนะพ่อเนาะแล้วแต่ดุลพินิจของ
ครับผม
FC เลยพ่อ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็คือให้หลักละ
เนาะ
คือผมก็คือพ่อก็ให้เป็นหลักแล้วเนาะ มีหลักมาขนาดนี้แล้วก็อ่ะไปใช้อันนี้หน่อยถ้ามันมากเราก็ เอาแค่นั้น
เอาตัวที่ตัวเองชอบก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับผมนั่นแหละ
แต่ว่าตัวที่พ่อชอบนี้พ่อชอบตัวไหนนะคะพ่อ
572นะครับ572ตัวเดียวเลย
ครับ 572ตัวเดียวเลย
ครับผม
นะครับ104นี่เอาเป็นตัวกันนะพ่อเนาะ
ตัวกันแล้วก็พวกเนี้ยไอ้พวก ไอ้6ไอ้462เนี่ยมันก็คือ ก็กันไว้
อืมครับครับพ่อ
มันอยู่ในสูตรพอดีไง
ครับ
ก็เลยจับไว้462 602นี่นะฮะ104เนี่ยนะ
ครับพ่อ
4647นี่ก็คือแบบว่าเน้นเป็นข้างล่าง
ครับแต่ว่าอย่าประมาทเลยนะตัวกัน
ก็อย่าประมาทนะครับผมบางทีมันก็ บางทีพ่อก็ตัดผิดเหมือนกัน
เจอมาเยอะแล้วพ่อ
ไปไป
<laughs> ไปใส่แต่ตัวเน้นออกตัวกันมาดิ้นเลยทีนี้
ไปออก นั่นแหละนั่นแหละมันเคยมีแล้วมีบ่อยแต่ว่า ก็ลั้น ครับอยากลั้นครู
ครับ
ลั้นครู
บางทีแบบ ในสูตรมันอยู่บนบางทีมันยังมาออกล่างนะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เอางานให้การไว้ทั้งบนทั้งล่างดีกว่า
ครับผม
ถูกมาเวลามันออกมาจะได้ไม่ต้องโอ้ยเสียดายอย่างนี้นะพ่อเนาะ
กันไว้ สองตัวมันมีไม่กี่คู่เนาะ
ครับ
กลับด้วยอะไรแต่ว่าหลักร้อยเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนละ
ครับ
อ๋อหลักร้อยก็คือเอาตามที่พ่อให้เลยใช่ไหมคะ
ถ้าหลักร้อยก็เอาตัวนี้เลยครับตามนี้เลย
อืมครับ
คือลงไว้ให้ละหลักร้อยมันมีแค่เนี้ย
แล้ว ครับพ่อ ครับแล้วก็572นี่มีอยู่ในสูตรหลักร้อย3ตัวของคุณพ่อ
อยู่ในสูตรเลยนะครับสูตรหลักร้อยเลย ก็ คืออันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
เป๊ะเลยนะพ่อ572เป๊ะเลยนะพ่อ
ฮะ เพราะว่าที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยผิดเลยครับเนี่ย
อ๋อก็คือว่าในสูตรหลักร้อยของคุณพ่อในถูก3ตัวทุกงวด
ครับขอให้ได้สองตัว
อื มครับขอให้ได้2ตัว3ตัวมาแน่
ครับ ครับผม
เอานะครับท่านผู้ชมลุ้นกันนะครับ
สามตัว ครับผม ก็ตามกันอีกหน่อยนึง
ครับก็สุดท้ายแล้วมันเคยถูกยังไงมันก็ต้องถูกเหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
ครับผม ก็คือ ไอ้ที่พ่อยังสู้อยู่เพราะว่า แรกๆเลยมันเพิ่งมาผิดงวดที่แล้ว
ครับพ่อ
แต่ก็ผิดไปแต้ม ผิดไปแต้มเนาะ48ออก38อะไรเงี้ย
ครับ
แต่ก็อย่าไปพูดถึงมันเลยมันผ่านไปแล้ว
ครับแต่ว่าสูตรของคุณพ่อก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าของคุณพ่อเนี่ยไม่เคยหลุดไม่เคยหลุด ไม่เคยหลุดเกิน2งวด
ครับผม
หลุดแค่งวดเดียว
ครับผม
งวดถัดมาก็มาถูก
ถูก
อ่ะอย่างเหมือนงวดเว้นงวดงวดเว้นงวดอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะพ่อ
อ่า ถ้าต่องวดมันก็ยังเคยต่อมาเลย
ถือว่ามันไม่น่าเกลียดนะครับผม ครับ
ใช่ไหมต่องวดก็เคยต่อมาเลยสองงวดติดกัน
ครับ
ก็ยังถูกมา
ครับ มันก็ไม่ใช่ว่าหลุดหายนิบไปเลยนะพ่อเนาะ
แล้ว ฮะใช่
อืม
แล้ว ก็ยังมันที่มีกำลังใจสู้ต่อไปเพราะอะไร จริงๆแล้วมันเหนื่อยแล้ว
ครับพ่อ
ท้อแล้วเพราะว่ามีคนด่าเยอะก็ <laughs> เลย
อืมผมอันนี้ผมก็เข้าใจพ่ออยู่
แต่ว่ายังมีอีกหลายร้อยท่านเลยที่ให้กำลังใจ
อืมเกินร้อยเลยแหละพ่อ
มันเกินร้อยก็เลย ฮึดสู้นะ
ครับพ่อ
กำลังใจยังดีอยู่
ครับเขาก็ยังแบบอยากจะตามแนวทางของคุณพ่ออยู่ครับ
ครับผม
ก็คือว่าคนไม่ดีเนี่ยใน100คนมันจะมีอยู่แค่คนเดียว
ก็ ไม่ซีเรียสแหละ
ครับ
เพราะว่าคนเราอ่ะมันมีทั้งรักทั้งชัง
ครับ
มีคนรักก็มีคนชัง
ครับพ่อ
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสตรงนั้นผมก็คิดตาม FC เนาะ
ครับ
คิดตามแอดมินที่บอกที่ให้กำลังใจกันก็ สู้ไปอีกสักหน่อยนะ
ครับ
งวดนี้ก็คง ไม่หลุดนะ
<laughs> ครับพ่อ ก็หวังว่าภาวนาขอให้มันมาตรงๆนะพ่อเนาะ
ครับผมก็อยากได้ให้เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
เพราะว่าความตั้งใจจริงแล้วมันอยากจะให้ถูก3ตัวตรงๆไปเลยแหละ
ครับ
หรือไม่งั้นก็ยังขอให้มัน มี2ตัวเข้ามาสักข้างนึงโอเค
ครับ แต่ว่าก็สมมุติถ้าเลขมันเคยถูกเนี่ยสุดท้ายไงมันก็ต้องถูกใช่ไหมพ่อ
ครับครับผมก็มั่นใจของผมอยู่ว่า ในเมื่อเราก็เคยถูกมาเลย เป็นร้อยๆงวดก็เคยถูกมาแล้วเนาะ แต่เพิ่งจะมาเปิดตัว
สูตรก็ สูตรพ่อนี่เดินดีอยู่นะคะตั้งแต่ทางช่องมาถ่ายทำนะคะ
ครับ ครับ
อืมครับ ทีนี้หลังจากที่คุณพ่อปล่อยชุดต่องวดมาเนี่ยฝันดีไหมพ่อ
ก็ยังไม่ มันฝันจำไม่ได้แล้วเพราะมัน มัวแต่ไปยุ่งอยู่กับข้าวอยู่กับไอ้
อ๋อครับบางทีก็ฝันว่าเอาข้าวเข้ายุ้งนะพ่อเนาะ
<laughs> ใช่ มันเรื่องที่
<laughs>
เลอะเทอะเลยแต่ว่า ถ้าปล่อยอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเราปล่อยอย่างนี้ปุ๊บนะ ถ้าฝันโอเค
อ๋อถ้าชุดเต็มใช่ไหมพ่ออ๋อก็คือว่าจะฝันนี่หลังจากที่ปล่อยชุดเต็ม
จ้าจ้า จ้า นั่นแหละแม่เขาก็ยังไม่ฝัน แต่แม่เขาก็ฝันอะไรไม่รู้ฝัน
ค่ะ
ได้วัวได้ควายอะไรไปเปื่อยๆ
<laughs> ครับพ่อ
แค่ยุ่งอยู่กับวัว
ครับ แต่บางทีถ้าคนฝันแม่นเนี่ยมันเป็นลางบอกเหตุที่ดีเลยนะพ่อก็คือฝันย้ำแต่ตัวเดิมๆมั่นใจได้เลยว่าเลขมันจะออก
อ่า อ่า ที่จะให้เขาไปทับอยู่ ตัวเนี้ย เอา3ตัวเลยให้แม่เขาทับ
572ใช่ไหมพ่อ
ไปนอนทับดู
อืมครับ
เพราะแม่เขาค่อนข้างที่จะเขาจะฝันมีเซนส์ไง
ครับ
เรียกว่าคนมีเซนส์
ครับ
เพราะคนไม่เล่น คนไม่เล่น แต่ว่าในทางนั้นทางนี้มันก็อยู่ที่สูตรคำนวณถ้ามันเข้ามันก็คือ โอเคเลยล่ะครับ
ครับ
เพราะว่ามันก็ แล้วอย่างหนึ่ง มันเป็นบังเอิญยังไงล่ะ
วิ่ง
มันเป็นบังเอิญกับไอ้ทะเบียนรถของพ่ออีก
วิ่งวิ่ง อ๋อ
โอ้ตัวไหนครับพ่อ
572เลย
572
2572ใช่ไหม
อ๋อ2572 ทะเบียนรถของคุณพ่อใช่ไหมครับ
ครับ ห้าแล้วเลขคำนวณมันก็ไม่ได้ตรงกันหมดเลย ก็เลยว่า ก็มันก็ มีจุดหนึ่งที่เป็นจุดชี้แนะก็คือวันนั้นวิ่งวิ่งไปยางระเบิด
ครับ
ทั้งยางใหม่ด้วย
ครับ
ก็เลยเป็น นำทาง
บนสองล่างสี่
นะครับเนาะ ครับ ขอให้โชคดีกันเนาะวันนี้
อืมครับก็คือว่ามันมีลางบอกเหตุที่ดีใช่ไหมพ่อ
ถ้ามีรางบอกดีที่ดี
อืมครับ
มัน แล้วมันก็ดันไปตรงกันกับเลขคำนวณด้วย
คำนวณไปตรงกันกับทะเบียนรถของคุณพ่อเนาะ
ไปตรงกันหมดเลยนะครับผมก็
ครับ
มันก็แปลกใจ
อาจจะบังเอิญหรือไม่ก็อาจจะอยากเขาอยากให้เป็นอย่างนั้นนะพ่อเนาะ
กันนั่นเลยครับ
ครับส่วนใหญ่คุณพ่อเวลาคำนวณคุณพ่อได้เอาไปเสี่ยงได้ซื้อไหมพ่อ พ่อได้ซื้อไหมครับ
ผม หลังๆมานี่พ่อไม่ซื้อเลย
อ๋อหลังจากที่ออกช่องนี้ไม่ซื้อเลยใช่ไหมพ่อ
จ้าเพราะว่า กลัวเรา ไปขัดดวง ของ FC เนาะ
อืมครับจริงๆนะพ่อเนาะอ๋ออันนี้มีในตารางวันของคุณพ่อด้วย
นะครับ เนี่ย มีตารางวันนะครับเนี่ย
572ใช่ไหมครับ
นี่ก็ 52
อ๋อมี 52 52
ครับ
แล้วก็มี52อ๋อในกำลังวัน
มีกำลังวัน
อันนี้คืออาจารย์ของคุณพ่อเลยใช่ไหมครับ
ครับนี่อาจารย์เลย
วันอาทิตย์จะมี52
ครับผมเนี่ย
ทุกวันเลย
ครับแล้วก็62
อืมนะโทรศัพท์พังแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเรา stop
ดูจะได้ไปที่อื่นได้อีก
ครับผมเนาะ
ครับ
คือว่ามาสรุปแนวทางของคุณพ่อ ทั้งหมดนะครับผมเป็นชุดเต็มของคุณพ่อนะครับหลังจากที่ปล่อยชุดต่องวดไปแล้วนะครับตัวเด่นของคุณพ่อเนี่ยเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะขีดเส้นใต้หรือว่าวงกลมไม่ให้เนาะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ ท่านผู้ชมนี่ขอกันมาเยอะใช่ไหมพ่อสำหรับเลขดับ
ขอเยอะมา
เนี่ย
อยาก
โทรมาขอคุณพ่อใช่ไหมครับ
ใช่แต่ผมว่าเดี๋ยวดูในช่อง
ครับครับ
เพราะว่า
บอกไปมันก็ไม่หมดนะเนาะ
บอกไปก็ไม่หมด ดูในช่องเอาก็แล้วกันพยายามล็อกดูเอาแคป
ครับ ครับ ครับครับเดี๋ยวเราจะแอดมินจะซูมให้ดูใกล้ๆ
ครับผมแล้วก็
เนาะ
แคป ดูเอา
ครับครับดับ
พ่อขนาดพ่ออายุป่านนี้พ่อจะรู้จักแคปหน้าจอเลย
ครับพ่อเนาะแต่ส่วนใหญ่คนที่เล่นเกี่ยวกับหวยแนวทางเนี่ยส่วนใหญ่
ครับ
60 อัพ 50 อัพอยู่แล้ว
ครับผมครับนั่นแหละ
<laughs> ครับผม
บางท่านก็ไม
อาจจะไม่ทันสมัยเท่าไหร่
่ทันสมัย
นะครับผม
นะครับ
เดี๋ยวพยายามจะแช่ให้ได้นานที่สุดนะครับสำหรับเลขดับนะครับ
ครับผม ครับผม ตอนนั้นให้ไป ชุดแรกเนาะ
ครับ
72 กับ 52ตัวแรกเลยตอนนั้นยังไม่มีหลักร้อยยังหาหลักร้อยไม่เจอ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวรอลุ้นเนาะหลังจากที่คุณพ่อเนี่ยปล่อยชุดเต็มมาแล้วจะฝันดีไหม
ครับ ครับผม เนี่ยแหละก็ ลุ้นช่วยกันฮะลุ้นช่วยกัน
ครับพ่อลุ้นช่วยกันนะพ่อเนาะ
ลุ้นช่วยกันภาวนาช่วยกัน
ครับผม
คนที่ตามเนาะ
ครับพ่อ
คนที่ตามช่องนี้แล้วก็ตามพ่อไสว
ครับ
ก็ขอให้มีโชคทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ
ขอให้มีโชคกันเต็มๆเฮงๆรวยๆเลย
ครับครับครับผม
ครับซื้อน้อยก็ถูกน้อยซื้อมากก็ถูกมากไปเลย
ครับผมเนาะก็ภาวนาให้มันถูกเพราะว่า
<laughs> ครับผม
คนที่ตามแนวทางพ่อช่วยกันภาวนาเนาะเลขจะได้ถูกนะพ่อเนาะ
ครับผมใช่ใช่ภาวนาช่วยกัน
ครับจะได้มีบุญวาสนาร่วมกัน
ครับผม
นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวยังไงก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยติดตามแนวทางของคุณพ่อโค้งสุดท้ายด้วยนะครับเผื่อคุณพ่อฝันดียังไงจะได้มาตาม
ครับ ครับผม
นะครับโอเคครับวันนี้ขอขอบคุณพ่อไสวมากๆนะครับผม
ค่ะ
คร
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ับคัรับครับ
บ
ะ
สวัสดีครับขอให้
นะครับผมเลขดับของคุณพ่อนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับผม ด้านซ้ายเป็นเลขบนด้านขวาเป็นเลขล่างนะครับก่อนที่จะไปดูแนวทางตัวเลขก็ให้ดูเลขดับก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับผมแนวทางของพ่อไสวนะครับผมสรุปแนวทางชุด3ตัวนะครับแล้วก็ตัวเด่นตัวที่ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ ก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับผมเด่นบน2เด่นล่าง4นะครับยังไงก็ฝากติดตามโค้งสุดท้ายด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ